ศาสนิกชนชาวเกาะสมุยร่วมใส่บาตรพระโครงการจาริกธุดงค์จำนวน 98 รูป เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ภายในวัดแจ้ง พุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้ตั้งแถวรอใส่บาตรพระสงฆ์จำนวน 98 รูป ที่ออกเดินเท้าจากเจดีย์สแตนเลสหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เพื่อเดินธุดงค์ไปยังอำเภอสามเงาจังหวัดกาญจนบุรี ตามโครงการจาริกธุดงค์ ซึ่งเริ่มโครงการระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 10 มกราคม 2567 โดยมีพระสงฆ์และสามเณรร่วมโครงการจำนวน 98 รูป สำหรับวัตถุประสงค์เพื่อให้พระสงฆ์และสามเณรได้ฝึกฝนปฏิบัติขัดเกลาตามข้อวัตรธุดงค์และเพื่อทำให้เกิดศรัทธาแก่ผู้พบเห็น โครงการนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณรัชกาลที่ 10 กำหนดการในวันที่ 19 ธันวาคม คณะสงฆ์และสามเณรจะออกบิณฑบาตจากที่พัก ซึ่งเป็นที่ดินของคุณยมนาภูลสวัสดิ์ข้างโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย เดินธุดงค์บนถนนสายรอบเกาะสมุย มาฉันเพลยังวัดบ่อพุทธาราม จากนั้นคณะสงฆ์และสามเณรจะเดินเท้าไปยังท่าเทียบเรือบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด เพื่อเดินทางไปยังจังหวัดชุมพรเป็นสถานที่ต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย